ศาสนาของคนชลบุรี
30 นาทีต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการธรรมยามบ่าย ดำเนินรายการโดยพระมหาชัยณรงค์ ธีรวโร วัดยาอินทาราม พระอารามหลวง
ฟังมนต์รัก นักกลอนตอนช่วงบ่าย เชิญหญิงชายรายกวีมีมนต์ขลัง จากบทกลอนสอนใจไพเราะจัง ดนตรีดังฟังสบายคลายเครียดลง อรรถรส บทกวีมีสาระ พวกเราจะ สืบสานงานประสงค์ ตามครูกรอนสุนทรภู่อยู่ยืนยง ญาติโยมจงส่งผลงานของท่านมา หากผู้จัด หัดอ่านกลอนไม่คล่อง มีบกพร่องผิดพลาดบ้างแล้วหนา ขาดสัมผัสอรรถรสบทลีลา มีเอื้ออ้าขาดโอ โปรดอภัย ขอความ สุขความเจริญในธรรม จงมีแด่ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย วันนี้รายการ ธรรมะยามบ่ายก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรม มาพบกับญาติโยมวันนี้ก็ตรงกับบ่ายของวันพุธ ที่ 22 เดือนมิถุนายนนะวันนี้ก็จะได้นำเอา บทกลอนบทกวีธรรมะดีๆมา อ่านให้ญาติโยมท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะในช่วงบ่ายๆของ วันพุธวันนี้นะบรรยากาศบ้านเราก็ค่อนข้างที่จะดีเนาะมี ร้อนสลับกับแดดร่ม ลมตกด้วยนะสำหรับในช่วงนี้ นะการบรรยากาศก็หลากหลายนะสำหรับญาติโยมที่ทำการทำงานกันอยู่ก็คงจะมีความสุขในการปฏิบัติหน้าที่การงานกันในช่วงบ่าย แล้วก็ญาติโยมที่พักผ่อนอยู่ก็เช่นเดียวกันนะก็คงจะมีความสุขในการพักผ่อนของญาติโยมในวันนี้ก็จะมีธรรมะ ในรูปแบบของบทกลอนบทกวีมาอ่านให้ญาติโยมท่านผู้ฟังได้ฟังกัน ก็เป็นการเปลี่ยนอรรถรสธรรมนะหลังจากที่ญาติโยมก็คงจะมีโอกาสได้ฟังเทศน์ฟังธรรมกัน ในรูปแบบของธรรมบรรยายธรรมคีตาธรรมนิทานนะตั้งแต่เช้าเป็นต้นมานะช่วงบ่ายหนึ่งนี้ก็จะเป็น ธรรมกวีนะฝากญาติโยมกันเป็นประจำทุกวัน รายการนี้ก็ยินดีต้อนรับนักกลอนนักกวีทุกท่านด้วยนะสำหรับญาติโยมที่มีความรู้นะความสามารถทางด้านนี้ก็อย่าปล่อยความรู้ความสามารถของญาติโยมให้ผ่านกาลเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์นะก็ช่วยกันแต่งช่วยกันประพันธ์สำนวนบทกลอนบทกวีธรรมะดีๆเอามาแจกจ่ายเป็นธรรมทาน ด้วยกันได้ด้วยนะอาตมาก็จะได้ นะเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญนำเอาสำนวนของญาติโยมมาอ่านให้ญาติโยมท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะสำหรับญาติโยมที่มีความรู้ทางด้านนี้ก็ส่งกันเข้ามา ส่วนญาติโยมที่เป็นนักอ่านก็เช่นเดียวกันนะถ้ามีหนังสือบทกลอนบทกวีธรรมะดีๆนะอยู่ที่บ้านถ้าอ่านเบื่อแล้วก็อย่าเอาไปชั่งกิโลขายนะโยมเนาะ ชั่งกิโลขายก็คงจะได้ไม่กี่บาทกี่สตางค์ต่อหนังสือหนึ่งเล่มนะแต่ว่าคุณค่าของหนังสือนั้นอยู่ที่เนื้อหาสาระที่อยู่ในหนังสือนะไม่ใช่อยู่ที่น้ำหนักนะโยมเนาะ ถ้าใช้ ชั่งกิโลขายนี่ก็คงจะได้แค่น้ำหนักนะก็คือ คนที่มาซื้อก็ซื้อตามน้ำหนักไม่ได้ซื้อตามมูลค่า นะของความ มีคุณค่าของหนังสือนะ ก็ส่งกันเข้ามาได้นะสำหรับญาติโยมที่มีอยู่ วันนี้ก็จะเอาหนังสือของท่านอาจารย์อุปถาโกนะมาอ่านให้ญาติโยมท่านผู้ฟังได้ฟังกันต่อจากเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้ก็พูด นะเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะให้ญาติโยมได้ฟังกันไปก็หลากหลาย เรื่องราวด้วยกันอย่างเช่นเรื่องอธิกรณ์ นะที่เกิดขึ้นใน คณะสงฆ์นะก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะอธิกรณ์เมื่อวานนี้ ก็ได้แจกแจงให้ญาติโยมได้ฟังกันไปอย่างเช่นวิวาทาธิกรณ์ นะการถกเถียงกันในเรื่องของพระธรรมวินัยนะแล้วก็อนุวาทาธิกรณ์นี่ก็เป็นการวิวาทกันในเรื่องอาบัติอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็อาบัตตาธิกรณ์นี่ก็ นะเป็น เรื่องของการ นะ พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอาบัตินะการแก้ไข การสั่งสอนการอบรมกันในเรื่องของอาบัตินะ การ ประพฤติปฏิบัติของพระภิกษุสามเณร นะที่เกี่ยวกับเรื่องอาบัตินะ ก็เรียกว่าความประพฤตินะทั้ง บทลงโทษนะของพระสงฆ์องค์เณรนะถ้าเป็นพระภิกษุก็227ข้อนะที่ภิกษุ จะต้องปฏิบัติให้ได้รักษาให้เคร่งครัด นะก็คือไม่ล่วงละเมิดนะถ้าล่วงละเมิดก็เป็นอาบัตินะก็ปรับตาม ตัวอาบัตินะถ้าเป็นอาบัติปาราชิกก็เป็นโทษอย่างหนักก็ขาดจากความเป็นพระ นะถ้าเป็นอาบัติสังฆาทิเศษก็ต้องไปอยู่กรรม ถ้าอาบัติ นะปาจิตตีลงมาก็ต้องไป นะประจานตนต่อหน้าภิกษุด้วยกันอย่างนี้เป็นต้นนะหรือว่าเรียก ว่าอีกอย่างว่าปลงอาบัตินั่นเองนะอาบัติตาธิกรณ์ ก็คือวิธีการ จัดการกับการเป็นอาบัตินะ ส่วนกิจจาธิกรณ์นี้ครับพูดถึงเรื่องกิจธุระที่จะต้องทำนะกิจธุระของพระสงฆ์เณรก็นะเกี่ยวกับสังฆกรรมทั้งหลายนั่นแหละนะก็ฝากญาติโยมไปเมื่อวานนี้ ส่วนอธิกรณสมถะนี่ก็วิธีการระงับอธิกรณ์นะทั้ง4อย่างข้างต้นที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้นะท่านก็แบ่งออกเป็น7วิธีด้วยกันนะก็มีสมุขาวินัยสติวินัยอมูฬหวินัย นะปฏิญญาตกรณะนะ ตัสสาปาปิยสิกานะเยภุยสิกาแล้วก็ตินะ วัฏฐารกะวินัยอย่างนี้เป็นต้นนะก็เป็นวิธีการในการที่จะจัดการกับอธิกรณ์ที่เกิดขึ้นก็เลือกใช้วิธีการที่เหมาะสมนะอันนี้ก็พูดให้ญาติโยมได้ฟังกันไปเมื่อวานนี้ แล้วก็พูดถึงเรื่องของสันโดษด้วยนะยถาราภสันโดษ ความยินดีตามที่ได้ยถาพระสันโดษตามกำลัง แล้วก็ยถารูปสันโดษนี่ก็ตามสถานะตามสารูปของตัวเองนี่ก็พูดไปแล้วเมื่อวานนี้ นะก็สรุปให้ญาติโยมได้ฟังกันไปนะเพราะว่าเป็นเรื่องของ พระธรรมวินัยนะโยมเนาะเป็นเรื่องของพระธรรมวินัยเป็นเรื่องของวัดปฏิบัติของพระภิกษุสามเณรนะเดี๋ยวนี้ก็มี อะไรที่มัน แปลกๆมา ก็อย่างที่ญาติโยมได้อ่านข่าวหนังสือพิมพ์นี่แหละนะก็มีทั้งแพลงกิ้งพังเกิ้งกันเดี๋ยวนี้ก็มีพับเพียบแล้วตอนนี้นะพับเพียบไทยแลนด์ก็เริ่มที่จะมีปัญหาอีกแล้ว ฉะนั้นก็ต้องปฏิบัติตามหลักพระธรรมวินัยเคร่งครัดก็คงจะไม่มีปัญหา ที่มีปัญหานี่ก็คือไม่ได้ปฏิบัติตามหลักพระธรรมวินัย ไม่ได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ พระพุทธเจ้าได้ทรงวางไว้นะก็เลยทำให้มีปัญหานะมีปัญหาตั้งแต่ต้นนั่นแหละนะตั้งแต่ นะพระอุปัชฌาย์ที่รับนะกุลบุตรเข้ามาบวชนั่นแหละนะไม่ได้พิจารณา ให้ถี่ถ้วนซะก่อนนะอยู่ๆก็มาบวชนะใครก็ไม่รู้นะมีนิสัยใจคอเป็นอย่างไรก็ไม่ทราบนะไม่ได้มาอยู่คอนิสัยเหมือนสมัยก่อนเมื่อก่อนนั้นคนจะบวชพระนี่ต้องมา อยู่วัดอบรมกันเป็นเดือน2เดือนนะกว่าจะได้บวชพระนี่ก็ต้องนุ่ง ขาวห่มขาวโกนศีรษะนะเป็นลูกศิษย์พระนี่ก็เป็นเดือนหาบสำรับกับข้าวนะเมื่อก่อนนะแต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็นะดูฤกษ์ดูยามเรียบร้อยนะก็ถือขันถือบาตรปัตรมาบวชได้เลยนะพอบวชมาแล้วก็มีปัญหาเพราะว่าเราไม่ทราบพื้นเพจิตใจของนะกุลบุตรที่เข้ามาบวชไม่ได้ มีการซักซ้อมไม่ได้มี การอบรมมาก่อนนะฉะนั้นเมื่อก่อนนั้นก็จะมีการซักซ้อมมีการท่อง ขานนาคให้ได้ซะก่อนนะก็คือสวดบทที่เขาบวชให้ได้เดี๋ยวนี้ บางวัดก็มีการบอกกันด้วยนะ อุปัชฌาย์บางรูปบางท่านก็นะแม้ว่า ผู้ที่จะมาบวชนั้นขานนาคไม่ได้ก็มี นะเขาเรียกว่าตามสคริปต์ว่างั้นเถอะนะ ไปด้วยนะก็เลยทำให้ กุลบุตรที่มาบวชในยุคปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างที่จะนะคุณภาพค่อนข้างที่จะอ่อนไว้งั้นนะ ก็เลยทำให้เกิดความเสียหายขึ้นในกับวงการคณะสงฆ์ นะแม้แต่การบวชสามเณรก็เหมือนกันนะเมื่อเช้านี้ก็ดูข่าวนะสามเณรนั่งพระเพียบไทยแลนด์เนี่ยนะ ดูแล้วก็ ก็อย่างที่เขาว่านั่นแหละนะเป็นโลกวัชชะนะดู ลักษณะการห่มจีวรก็ไม่เหมือนเณรทั่วไปนะ เป็นเณรลักษณะที่ว่าเป็นเณรกระตุ้งกระติ้งนะก็เณร ตุ๊ดเณรแต๋วเนี่ยก็เลยทำให้ภาพลักษณ์ของสามเณรดีๆก็เสียหายไปเหมือนกันนะเพราะว่าสามเณรนั้นเมื่อก่อนนู้นบวชมานี่ก็ นะต้องการศึกษาหาความรู้นะแล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าศาสนาเป็นสถานที่ให้โอกาสนะเพราะว่าสามเณรที่มาบวชนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสามเณรที่ด้อยโอกาสทางด้านการศึกษาของด้านนอกนะคือไม่มีโอกาสศึกษา มัธยมนะจบป.6 แล้วก็มาบวชเรียนนะเพื่อที่จะได้ใช้พระศาสนาเป็นช่องทางเป็นโอกาสทางการศึกษานะก็มาศึกษาเราเรียน ปริยธรรมสามัญบ้างบาลีบ้างนักธรรมบ้างนะจบแล้วก็ นะบางท่านบางรูปก็อาจจะมีบุญวาสนาก็อยู่ต่อเป็นกำลังพระศาสนาต่อไป นะบางรูปบางท่านก็อาจจะลาสิกขาออกไปนะไปทำมาหากินเป็นโยมอุบาสกอุบาสิกานะอุบาสิกานี่คงไม่ใช่นะเป็นโยมอุบาสกนะที่ดีนะแต่ว่าสามเณรแต๋วนี่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นโยมอุบาสกหรือจะเป็นโยมอุบาสิกาดีเนาะออกไปแล้วนะดูลักษณะแล้วน่าจะไปเป็นลักษณะโยมอุบาสิกาเสียมากกว่านะก็ทำให้วงการคณะสงฆ์หรือวงการสามเณรก็ นะมีปัญหาเหมือนกัน นะเขาเรียกว่า สิ่งเหล่านี้ก็อยู่ที่นี่แหละนะอธิกรณ์นี่แหละนะก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะทางพระผู้ใหญ่หรืออุปัชฌาย์อาจารย์ก็ต้องดูแลสอดส่องกันนะบวชมาแล้วก็ไม่ใช่ว่า ปล่อยปละละเลยนะถือว่าเป็นพ่อนะเขาเรียกว่า เนี่ยเมื่อพ่อมีลูกนะเป็นพ่อเป็นแม่มีลูกแล้วก็ต้องดูแลนะถ้าเกิดว่าพ่อแม่คนไหนไม่ดูแลลูกนะลูกไปทำผิดนะพ่อแม่ก็ย่อมที่จะมีความผิด นะมากกว่าลูกเพราะว่าไม่ให้การอบรมสั่งสอนเนี่ยนี่ก็ เป็นลักษณะของอุปัชฌาย์อาจารย์นะที่ดีเนาะ แต่ในยุคปัจจุบันนี้อุปัชฌาย์ท่านก็ไป คลอดลูกไปเยอะนะก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้างเนาะ ก็ฝากญาติโยมกันเป็นข้อคิดเนื้อธรรมกันในช่วงบ่ายนะโยมนะวันนี้ รู้สึกว่าจะพูดมากไปแล้วเนาะ ก็ให้ญาติโยมได้ฟังนะก็หยิบยกเอาประเด็นเมื่อสักครู่นี้มาพูดนะเกี่ยวกับเรื่องอธิกรณ์เรื่องสันโดษเรื่องปัจจัยเครื่องอาศัยของบรรพชิตสี่อย่างจีวรบิณฑบาตเสนาสนะกีฬานเภสัชนี่เกี่ยวกับพระเณรทั้งนั้นแหละนะ ต่อไปเรื่องอริยวงศ์นะอริยวงศ์สี่นะก็ฝากญาติโยมกันนะดูนิดหนึ่งว่าจบตรงไหน อ๋อยาวพอสมควรนะก็ให้ญาติโยมได้ฟังเปิดรายการอย่างนี้ อริยวงศ์ ทรงสมณะ จะเสาะหา ปฏิปทา พาจิต คิดเคร่งครัด พระอริยะ ทั้งหลายหมายฝึกหัด ปฏิบัติสืบกันมา พายินดี จีวร สันโดษ โปรดมิเขิน สรรเสริญโดยชอบธรรม นำวิธี ความสันโดษด้วยจีวรที่ตนมี ล้วนสิ่งดีมีคุณค่ามาสู่ตน บิณฑบาตสันโดษ โปรดมิเขิน สรรเสริญโดยชอบธรรม นำสู่ผล ความสันโดษด้วยบิณฑบาตมาสู่ตน ประสิทธิผล ล้นเลิศประเสริฐจริง เสนาสนะ สันโดษโปรดมิเขิน สรรเสริญโดยชอบธรรม นำสุขยิ่ง ความสันโดษด้วยเสนาสนะ ละประวิง สุขใจจริงสิ่งดีพรีกมล ภาวนา ประหาร ละมตา เพิ่มศรัทธา อกุศล และกุศล พายินดีที่เจริญเพลินกมล พรีสู่ตนพ้นทุกข์สุขนิรันดร์ เป็นผู้ขยันไม่เกลียดค้านหมั่นดำริ มีสติ สัมปชัญญะ ละผลุนพลัน มีปัญญาใคร่ครวญดู รู้เท่าทัน พาจิตมั่นมันพิจารณา พาสุขจริง ก็จบไปนะอริยวงศ์สี่นะก็ฝากญาติโยมกันเป็นข้อคิดแนะธรรมกันในช่วงบ่ายนะเป็นสำนวนของ ท่านพระอาจารย์อุปตาโกภิกขุที่ได้นำเอามาฝากญาติโยมกันในช่วงบ่ายของ วันพุธวันนี้นะวันนี้ก็นำเสนอญาติโยมได้ฟังกันเกี่ยวกับ วงของพระอริยะนะวงของพระอริยะนี่ก็เป็นวงที่ ท่านปฏิบัติเพื่อที่จะลดละสิ่งที่ นะเป็นส่วนเกินนะ ที่ทำให้เราเกิดกิเลสนะตัณหาเกิดความอยากเกิดนะ สิ่งที่ทำให้เรา นะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในกองขันธ์กองกิเลสเนาะ นะก็ ท่านก็เริ่มตั้งแต่การ วิธีการใช้ชีวิตนะโดยเฉพาะนะเครื่องนุ่งห่มนี่ก็ใช้จีวรเพียง3ผืนนะบิณฑบาต เลี้ยงชีพนะเสนาสนะก็ นะพอที่จะคุ้มแดดคุ้มฝน ได้นะก็คือพอที่จะยังอัตภาพให้อยู่ได้อย่างเป็นสุขไม่ถึงกับ ฟุ้งเฟ้อไม่ถึงกับ สะดวกสบายจนกระทั่ง เพิ่มพูนนะกองกิเลสเนาะนะอันนี้ก็เป็นลักษณะของการใช้ชีวิตของพระอริยะนะแล้วก็หมั่นภาวนาอันนี้ก็เป็นลักษณะของ อริยวงศ์สี่ ต่อไปก็เป็น อาวาสิกธรรมนะอาวาสิกธรรม นะนี่ก็เป็น ธรรมะอีกประเภทหนึ่งนะที่ท่านพระอาจารย์ท่านก็เขียนไว้ สำนวนที่อ่านนี่ก็ไม่ได้อ่านมาล่วงหน้าด้วยนะความหมายจะเป็นอย่างไรก็อ่านไปด้วยก็พินิจพิจารณาไปพร้อมกับญาติโยมที่ฟังรายการไปด้วยเนาะ เพราะว่าสำนวนบางสำนวนนั้นอาตมาก็ไม่ได้อ่านมาล่วงหน้านะอย่างเช่นสำนวน อาวาสิกธรรมนี่นะก็ ท่านก็จะพูดถึงเรื่อง นะผู้ที่อยู่ใน ธรรมของผู้ที่อยู่ในอาวาสหรือเปล่านะ ก็ลองฟังดูนะสำหรับอาวาสิกธรรม อาวาสิกา ธรรม นำจิต คิดฝึกหัด คุณสมบัติหัดเอาไว้ ให้ครบถ้วน เจ้าอาวาสปัจจุบันหมั่นทบทวน ประเภทควร ยกย่องยิ่ง สิ่งควรจำอากัปปะ วัตตะ สัมปันนะ จะพลีช่วย ถึงพร้อมด้วยกิริยา วาจาล้ำมารยาทและวัด จัดน้อมนำหัดกระทำกิจ จริยา หาวิธีจริง พหุสุตตะ จะเลิศล้ำนำการทูต เป็นพหุสูตรฟังมากจำได้ยิ่ง ใช้คล่องปากเพ่งขึ้นใจ ไม่ประวิง ขบได้จริงตามทฤษฎี มีปัญญา ปฏิสัตเสถิตา พาฝึกหัด ผู้ปฏิบัติขัดเกลาอยู่รู้รักษา ชอบสงบ สงัด ตัดอุรา คบกัลยาณธรรมนำเชิดชู กัลยาณวาจา ไม่ผลีผลาม วาจางามไพเราะ สนอหู รู้จักพูด ให้เป็นผล คนเชิดชู ล้วนเลิศหรู น่าชื่นชมนิยมจริง ปัญญาวาพาจิต คิดไม่คลาด เฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง เรื่องลือยิ่ง มีปัญญาหาเหตุผล จนรู้จริง มากมายยิ่งกว่าใคร ในอาราม ก็จบไปนะสำหรับ สำนวนนี้เนาะก็เป็นอาวาสิกะ ธรรมนะก็คงจะเป็นธรรมะของ เจ้าอาวาสนะเจ้าอาวาสนะ เจ้าอาวาสนะ ท่านก็ต้องมี มารยาทที่งดงามนะเจ้าอาวาสเนี่ยนะพูดจาก็ต้อง นะ มีมารยาทรู้จักสอนนั่นเองนะรู้จักสอนรู้จัก ฟังนะจากการฟังนี่ก็ต้อง นะฟังเยอะๆนะเจ้าอาวาสนี่เนาะนะไม่ใช่ฟังข้างใดข้างหนึ่งนะต้องฟังมากๆนะแล้วก็ต้องเป็นผู้ที่ รู้จักขัดเกลาจิตใจตัวเองด้วยนะเพราะว่าเจ้าอาวาสนี่ก็ต้องเป็น นะผู้นำนะผู้นำนะ ก็ต้อง นะเป็นผู้นำนี่ก็ย่อมจะเป็นจุดเด่นนะให้คนที่อยู่ นะที่เป็นผู้ตามมองนะฉะนั้นผู้นำถ้าทำตัวไม่ดีนี่ก็นะผู้ตามที่ก็มองเดี๋ยวก็จะมองแบบดูถูกดูแคลนเราได้เหมือนกันนะฉะนั้นเป็นเจ้าวาดนี่ก็ต้อง นะทำตัวนะให้เหมาะสมนะกับการที่ เขายกให้เป็นเจ้าวาดเป็นผู้นำในวัดเนี่ยนะเพราะว่าเจ้าวาดนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ เป็นผู้นำในวัดนะเป็นผู้ดูแลกิจการนะเป็นผู้ดูแล สมบัตินะภายในวัดนะเป็นตัวแทนของสงฆ์ที่มอบหมายก็ต้องทำตัวให้เหมาะสมกับนะเป็นเจ้าอาวาสนะ ก็หลายอย่างที่เป็นคุณสมบัติของเจ้าอาวาสนะอันนี้ก็จะเป็นอาวาสิกธรรมอีกเหมือนกันนะเดี๋ยวอาตมาดูนิดนึงนะเยอะไปหรือเปล่าเนาะนะ อาตมาดูนิดนึงก็แล้วกันไม่ก็น่าจะได้เหมือนกันนะสำหรับ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของ เจ้าอาวาสนี่เหมือนกันนะเป็นสำนวนที่สองที่ท่านพระอาจารย์ก็ พูดถึงเรื่องเจ้าอาวาสไว้นะก็ฟังที่จำกันต่อ ก็จบไปนะอันตรธาน5นะก็ฟังญาติโยมกันเป็นข้อคิดแนะธรรมกันในช่วงบ่ายนะวันนี้ก็นำเสนอ สำนวนบทกลอนบทกวีธรรมะญาติโยมได้ฟังกันมาพอสมควรกี่เวลาวันนี้ก็เวลาหมดเวลาก็คงจะต้อง อำลาลาจากญาติโยมไปก่อนสำหรับรายการ นะธรรมะยามบ่ายนะที่ได้นำเอาบทกลอนบทกวีธรรมะดีๆมาฝากญาติโยมกันในช่วงบ่ายของวันพุธวันนี้นะวันนี้ผิดพลาดพลั้งไปก็ต้องกราบขออภัย นะท่านพระอาจารย์ที่ได้นำเอาสำนวนบทกลอนบทกวีมาอ่านให้ญาติโยมท่านผู้ฟังได้ฟังกัน วันนี้ ลาญาติโยมไว้แต่เพียงเท่านี้นะแต่ก็ยังไม่ได้ลาขาดนะโยมนะวันนี้เวลาบ่ายสอง อาตมาก็คงจะย้อนกลับมาพบกับญาติโยมอีกครั้งหนึ่งในรายการเสียงธรรมนำสุขรายการนั้นก็จะมีเสียงธรรมฝากญาติโยมกันนะ ทางเครื่องนี้ด้วยแล้วก็แจกจ่ายญาติโยมเป็น ธรรมทานไปฟังกันที่บ้านได้ด้วยนะสำหรับญาติโยมที่ต้องการอยากจะได้เสียงธรรมไปฟังก็ติดตามรับฟังกันในช่วงนั้นก็แล้วกัน ช่วงนี้ลาไปก่อนขอญาติโยมที่ฟังรายการอยู่ทุกท่านจงมีความสุขในการฟังธรรม ขอเจริญพร
ล้มเพราะก้าวไปข้างหน้า ดีกว่ายืนเต๊ะท่าอยู่กับที่
สถานีวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนา FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ ทำการส่งจากวัดนอกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี แจ้งผลการรับฟัง 038-287-493
คนที่พูดว่าไม่กินเหล้าอ่อนแอไม่กินเหล้าเข้าสังคมไม่ได้ตบปากมันเลย ไอ้นี่แหละเป็นต้นเหตุอาชญากรรม
สถานีวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนา FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ ทำการส่งจากวัดนอกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี แจ้งผลการรับฟัง 038-287-493
You are listening to FM 106.25 MHz FM 106.25 MHz คลื่นเพื่อพระพุทธศาสนาของคนชลบุรี